สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ห้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ วันนี้วันศุกร์ก็มาพบกับผมแทนนะครับ เนื่องจากหัวหน้าเนี่ยติดภารกิจนะครับ ซึ่งใครยังอยากทราบว่าติดภารกิจอะไรเนี่ย ก็เปิดช่องกรุงเทพธุรกิจทีวีนะครับ ช่วงเวลาประมาณ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ ก็จะพบเจ้านายผมนะครับ วันนี้มาดูราคาทองคำกันนะครับ ราคาทองคำเมื่อวานนี้เนี่ยปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปดจุดห้า เหรียญนะครับ ปิดบวกขึ้น สิบจุดศูนย์หนึ่ง เหรียญ ขณะที่โลหะเงินเนี่ยปิดที่ สามสิบห้าจุดศูนย์ นะครับ บวกขึ้น ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เซนต์นะครับผม โดยทั้งราคาทองคำแล้วก็โลหะเงินเนี่ยมีปัจจัยบวกจากถ้อยแถลงของนายมาริโอ ดักกี้นะครับ ประธาน อี ซี บี นะครับ ว่า อี ซี บี เนี่ยมีความพร้อมทุกประการที่จะเข้าซื้อพันธบัตรของประเทศที่มีปัญหาด้านการเงินนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเงื่อนไขในการเข้าซื้อเนี่ยอาจจะไม่สร้างความลำบากให้กับประเทศเจ้าของพันธบัตรนะครับ หรือว่าประเทศที่มีปัญหาด้านการเงินนะครับ ตรงนี้เนี่ยทำให้ สินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยปรับตัวขึ้นเกือบทุกชนิดนะครับ เนื่องจาก ทำให้ค่าเงินยูโรแข็งค่าขึ้นนะครับ แล้วก็ยูโรเนี่ยแข็งค่าขึ้นมากที่สุดในรอบ สอง สัปดาห์นะครับ ขณะที่ราคาทองคำเนี่ยก็ทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบ เก้า เดือนนะครับ ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้าศูนย์ นะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีแหล่งขายออกมานะครับ หลังจากที่การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐก็คือตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นน้อยกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะครับ ก็เลยตรงนี้เนี่ยทำให้ค่าเงินยูโรเนี่ยไม่แข็งค่าขึ้นมากกว่านี้ แล้วก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับ แต่ว่าราคาทองเนี่ยก็ยังสามารถยืนเหนือระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญได้นะครับ ส่วนปัจจัยอื่นเนี่ยที่สนับสนุนราคาทองเมื่อวานนี้นะครับ ก็ยังมีในส่วนของความตึงเครียดระหว่างตุรกีกับซีเรียด้วยนะครับ หลังจากที่เมื่อช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยซีเรียเนี่ยมีการ ยิงปืนครกแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตในตุรกีนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองด้วย เพราะว่าทำให้นักลงทุนบางกลุ่มเนี่ยเข้าซื้อทองคำในฐานะเซฟเฮเว่นแล้วก็ราคาน้ำมันยังปรับตัวขึ้นจากเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับผม ส่วนนโยบายการเงินของ ธนาคารกลางที่มีการประกาศเมื่อวานนะครับ ทั้งธนาคารกลางอังกฤษแล้วก็ธนาคารกลาง ยุโรปนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีการปรับอัตราดอกเบี้ยลดลงนะครับ ซึ่งก็ใกล้เคียงกับที่ตลาดคาดการณ์นะครับ เพราะว่าตลาดเนี่ยมองว่า อี ซี บี กับธนาคารกลางอังกฤษเนี่ยน่าจะรอดูตัวเลขเศรษฐกิจ แล้วก็แนวโน้มของทิศทางเศรษฐกิจในเดือนนี้ก่อนที่จะ มีการรีวิวหรือว่ามีการดูอีกทีว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย หรือว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าในในช่วงปลายเดือนนี้นะครับผมส่วนตัวอื่นก็เป็น เอส พี ดี อาร์ นะครับ เมื่อวานก็มีการซื้อเพิ่มอีก เก้าจุดศูนย์สี่ ตันนะครับ ก็เป็นปัจจัยที่บวกต่อราคาทองด้วยเช่นกันนะครับ มาดู ปัจจัยประเด็นที่ต้องติดตามในวันนี้กันนะครับ ช่วงเช้าเนี่ยราคาเนี่ยน่าจะยังคงมีแรงหนุนจากค่าเงินยูโรที่แข็งค่าขึ้น แล้วก็ตัวรวมถึงราคาสินค้าโภคภัณฑ์ชนิดอื่นที่ปรับตัวขึ้นนะครับ ตามค่าเงินยูโร ดังนั้นเนี่ยในช่วงกลางวันเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสได้เห็นราคาขึ้นไปไฮเดิมหรือว่าใกล้ๆ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญได้ แต่ว่ายังไงซะประเด็นที่ตลาดรอกันวันนี้เนี่ยยังน่าจะเป็นส่วนของตัวเลขการจ้างงาน นอกภาคการเกษตรเดือนกันยากับอัตราการว่างงานของ อัตราการว่างงานเดือนกันยาของสหรัฐนะครับ ตรงนี้เนี่ยตลาดน่าจะให้ความสนใจให้ความสำคัญมากกว่า ตัวนี้เนี่ยถ้าออกมาดีกว่าคาดการณ์เนี่ยก็อาจจะเป็นปัจจัยลบนะครับทำให้ราคาทองปรับฐานลงมาได้นะครับ โดยตัวเลขการจ้างงานเนี่ยเขาคาดว่าน่าจะบวกบวกเพิ่มประมาณ เก้าหมื่นหกพัน ตำแหน่งนะครับ ขณะที่ตัวเลขอัตราการว่างงานเนี่ยน่าจะปรับขึ้นจาก แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง เป็น แปดสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าออกมาดีกว่าคาดการณ์เนี่ยอาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ย มีแรงขายเข้ามานะครับ แล้วก็ทำให้ปรับฐานลงมาได้นะครับ แต่ว่ายังไงดีต่อให้ตัวนี้ออกมาดีจริงเนี่ยนโยบายของเฟดก็ยังไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ ดังนั้นถ้าออกมาดีกว่าคาดการณ์จริงเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับในการในการเข้าซื้อนะครับ ภาพทางเทคนิคนะครับ ราคาทองคำกับโลหะเงินเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับ แต่ว่าด้วยการที่ขึ้นมาแรงเนี่ยอาจจะมีการปรับฐานลงไปบ้างเล็กน้อย ถ้าปรับฐานมาก็ยังให้แนะนำให้เปิดสถานะเข้าซื้อนะครับ โดยมีแนวเข้าซื้อเนี่ยสำหรับทองคำเนี่ยที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าซื้ออาจจะเป็นเล่นสั้นๆนะครับ ราคาขึ้นไป หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญก็อาจจะขายทำกำไรออกมาบ้างนะครับ ขณะที่โลหะเงินเนี่ย ก็เช่นกันครับ ก็ใช้รอซื้อเหมือนกันที่ที่ประมาณ สามสิบสี่จุดห้า ถึง สามสิบ สามสิบสี่จุดเจ็ด เหรียญนะครับ โดยมีเป้าเป้าหมายในการขายเนี่ยที่ สามสิบห้า เหรียญจุดศูนย์เหรียญขึ้นไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของนักลงทุนที่อยากเก็งกำไรสำหรับการที่ราคาขึ้นมาแรงนะครับ ก็ ตอนนี้สำหรับทองคำแท่งเนี่ยยังไม่แนะนำให้ให้ขายออกนะครับ อาจจะใช้ Gold Futures เข้ามาช่วยในการเปิดสถานะ short เมื่อราคาไปติดแนวต้านที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หรือว่า หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญแทนนะครับ แล้วก็เมื่อปรับตัวย่อลงมาเนี่ยก็ปิดทำกำไร ยังยังแนะนำเหมือนเดิมครับว่าระยะยาวเนี่ยภาพของทองคำเนี่ยมีโอกาสปรับขึ้นได้ต่อทั้งทั้งในทางเทคนิคแล้วก็ปัจจัยพื้นฐาน ดังนั้นเนี่ยถ้าราคาลงมาเนี่ยก็ยังแนะนำให้สะสมเหมือนเดิมครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ